ดีค่ะโฮสวัสดีหน่อยนะสวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้เราจะมาสาธิต การสอนนวดโดยเด็ก1 ขวบกันนะคะ มาดูกันว่าน้องโฮมจะนวดให้คุณแม่ได้หรือเปล่า โอเค
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
โอ้แม่ปวดแขนมากเลย
ไม่ต้องรอลูกโต สอนมันตั้งแต่ตอนนี้เลยว่า
นวดให้หน่อยค่ะ โอเคนวดแล้ว
ใช้งานยังไงนะครับบางคนบอกว่ามีลูกแล้วเนี่ย โตไปจะใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เราเลยสอนเลยปลูกฝังตั้งแต่วันนี้นะครับ
อ้าวโฮมเมื่อยมากเลย
อันแรกที่เราจะสอนเลยคือการ นวดนะครับดูการนวด
นวดหน่อยแล้ว
โฮม
โฮมเมื่อยมากเลยนวดหน่อยแล้ว
เดี๋ยวป๊าป๊านวดมาแม่นะนวดนี้ นี่เนี่ย โอ
โอ้
้
โฮมนวดอ่ะ
อ่ะนะนวดหน่อยแล้วอ่ะ
โอ้ยสบายมาก
โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม
ต้องสะบัดหน่อยต้องสะบัดต้องสะบัด
ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยนวดอย่างนี้นวดบีบบีบอ่ะ
โอ้ ดีมากดีมากเลย
อ๋อเป็นไงกดกดครึ่งครึ่งหน่อย
โอ้โห โอ้โห
อ๋อเอามือสับด้วยมือสับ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 
ไม่ใช่จ้ะตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยสับสับด้วยสับสับ
โอ้
แล้วก็นวดตรงนี้นวดอีกนวดอีกโอ้โหดูเอียงตัวเอียงตัวดูกดน้ำหนัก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 
ดีมาก โอ้โห สุดยอด โอ้
เอ
ดีมากเลยค่ะ
อโอเคไหม
สู้ สู้
หลังหลังหลัง
อ๋ออะไร
เสร็จแล้วเสร็จแล้วยังไง
เรื่องเสียนะ
เสร็จแล้วยังไง เสร็จแล้วยังไงเสร็จแล้วเราต้องขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกลับแม่ยังไง
เอาน้ำลายไหลละ
ไม่กลับแม่ไม่กลับแม่
นวดเอานวดไม่เสร็จนวด
อยากนวดต่ออยากนวดต่ออ๋อยังไม่เสร็จคอร์สยังไม่จบคอร์สครับยังไม่จบคอร์ส
เอานวดนวดนวด
จบคอร์สนวดเสร็จก็ต้องคิด
นวดอ่ะนวดแขนนวดแขนเลยค่ะ
หน่อยนวดเสร็จอะนวดเสร็จคิดแม่หน่อย คิดแม่หน่อยแล้วนวดเสร็จอะ
เขายังนวดไม่เสร็จ
อ๋อยังนวดไม่เสร็จอ๋อโอเคโอเค
นวดตรงหลังนี่กด
อ่ะขาบ้าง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 
นวดขานวดขา
ขาขา
นวดขาเลยค่ะ นวดขาเลยค่ะ
ไหน bye bye กล้องหน่อยค่ะ HomieHome bye bye กล้องหน่อยค่ะ
พอมี่ บายบาย
HomieHome bye bye กล้องหน่อยค่ะ bye bye
บายบ าย
bye bye
บายบายทุกคนบายบายค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ